แน่นอนครับ มีแบ็คซ้ายให้ใช้ก็ใช้ไปเถอะ เพราะเขาคือเจ้าไช้วันชัย จารุนงคราญ นักบอลอาชีพชาวไทย ในตำแหน่งแบ็คซ้าย วิงแบ็คฝั่งซ้าย เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2539 ภูมิลำเนาจังหวัดกรุงเทพมหานคร ตำแหน่งหลักของเขาก็คือตำแหน่งแบ็คซ้าย เจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตร เส้นทางอาชีพของเขาเริ่มต้นกับหลายสโมสรในไทย เริ่มต้นเส้นทางจากโรงเรียนและสโมสรระดับล่างก่อนก้าวขึ้นสู่ไทยลีก โดยมีสโมสรสำคัญที่เคยร่วม เคยเป็นเยาวชนสโมสรโอสถสภา เคยเล่นให้กับมหาวิทยาลัยรังสิตในลีกภูมิภาค ตอนนี้เป็น T3 แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟซี เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวทีมนี้ ปี พ.ศ. 2561 เจ้าตัวย้ายเข้าสู่ทีมแบงค็อกยูไนเต็ด 2564-2565 ถูกยืมตัวให้ไปเล่นที่กับสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซี ผลงานและเกียรติประวัติในสโมสร แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพปี 2023 แชมป์ไทยเอฟคัพ 2023-2024 รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี เคยติดทีมชาติในรายการ M150 คัพ 2560 และฟุตบอลเอเชียเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปี ปี 2010 ทีมชาติไทยชุดใหญ่ เริ่มได้รับโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ในปี 2567 ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะ อิชิอิ และเคยลงประเดิมสนามในเกมอุ่นเครื่องกับเลบานอน เกมน่าดูของเจ้าไช้ มาจากคำว่าฮวดไช้ในภาษาจีน แม้จะไม่ได้มาจากโรงเรียนกีฬาโดยตรง แต่เขาก็ได้รับการฝึกฝนฟุตบอลจากคุณพ่อตั้งแต่เด็ก หวังว่าแบ็คซ้ายคนนี้จะถูกใจแฟนบอลและติดทีมชาติอย่างต่อเนื่อง